หน้างานบ้านอำปลึน อำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์ส่งมอบงานเมื่อวานนี้นะคะ นี่จะเป็นสเตย์ของเราจะเทเท่ากับหน้าเสานะคะ แต่รู้สึกว่าจะใหญ่กว่าหน้าเสา ขุดลงไปลึกประมาณ ห้าถึงหกสิบ เซนค่ะ มัดลูกปอกแบบมัดเสาค่ะ นี่เป็นกำแพงกันดิน สูงหนึ่งเมตร เสาหน้าห้า จะเหลือหัวเสาโผล่อยู่หกสิบเซนนะคะ เผื่อลูกค้าท่านใดจะใส่ระแนงใส่ลูกกรงได้ค่ะ หรือว่าลูกค้าท่านใดต้องการทึบนะคะ เทเป็นหนึ่งเมตรหกสิบจะเสมอหัวเสาพอดีค่ะ จะทึบพอดีค่ะ นี่เป็นกันดินนะคะ เราจะใส่สเตย์ให้ต้นเว้นต้นนะคะ เพราะว่าลูกค้าไม่ได้ถมดินสูงมาก แค่ถมเสมอกับสเตย์ที่เราใส่ค่ะ แต่ถ้าเป็นถมดินสูงเราจะใส่สเตย์ให้ทุกต้นค่ะ หนึ่งร้อยเมตรแถมสเตย์ฟรีนะคะ ปกติสเตย์ของเราอยู่ที่จุดละห้าร้อยบาทค่ะ ห้าสิบเมตรขึ้นไปจุดละสามร้อยบาท ถ้าหนึ่งร้อยเมตรคือแถมสเตย์ให้ฟรีค่ะ สเตย์นี่ต้องดูหน้างานด้วยนะคะ ว่าเราจะใส่แต่ละจุดขนาดไหน นี่เป็นงานเทคอนกรีตทั้งหมดนะคะ คอนกรีตเสริมเหล็กทั้งหมด พอปูนแห้งแล้วก็จะขาวสีขาวล้วนค่ะ เหมือนกับทาสีรองพื้น แต่ว่ายังไม่ได้ทาสีรองพื้นนะคะ สามารถลงสีได้เลยค่ะ ถ้าปูนแห้ง ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมนะคะ สวยงามแข็งแรงและทนทานค่ะ นี่หน้างานที่สุรินทร์ วันนี้เราจะย้ายหน้างานเข้าประโคนชัยบุรีรัมย์นะคะ อันนี้เป็นงานเทวันแรกนะคะ เก้าสิบกว่าเมตรใช้เวลาเทอยู่สามวันค่ะ อันนี้ลูกค้าจะสร้างบ้านเสร็จค่อยกลับมาทำอีกรอบหนึ่ง ทำกันดินไว้ค่ะ ปูนแห้งแล้วก็จะสีขาวสวยค่ะ ลงสีได้เลย ด้านหลังจะเป็นติดกับที่นานะคะ ที่นาตรงนี้จะเป็นน้ำท่วม ความหนาของเนื้อปูนอยู่ที่ สิบสอง เซนครึ่งนะคะ สิบสองจุดห้าศูนย์ เซนนะคะ ความหนาของเนื้อปูน เมตรละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะลูกค้า หนึ่งพันห้าร้อย นี่คือ พร้อมค่าของค่าแรงทุกอย่างอยู่กับช่างหมดเลยนะคะ ลูกค้าจ่ายแค่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อเมตรค่ะ ไม่ต้องจับเหลี่ยมยากนะคะ เพราะว่าเหลี่ยมจะคมมาก แต่ถ้าเป็นเสาหน้าสี่เป็นกำแพงธรรมดาจะเมตรละ หนึ่งพันสองร้อย บาท รวมค่าของค่าแรงค่ะ เสาหน้าสี่ก็จะเล็กกว่าเสาหน้าห้าอยู่ค่ะ ประมาณสิบเซน อันนี้จะ สิบสอง เซนครึ่ง อันนี้สเตย์ของเราจะขุดลงไปอีกนะคะ ขุดลงไปในดินอีกประมาณ ห้าถึงหกสิบ เซน แล้วแต่หน้างาน เพราะว่าเราต้องขุดให้ถึงดินเดิมค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจอยากทำกำแพงกันดินก็ติดต่อเราได้นะคะ ลูกค้าท่านใดที่ถมดิน ถมดินใหม่สร้างบ้านใหม่นี่เหมาะ เหมาะกับการทำกำแพงกันดินค่ะ ทำรอบเดียวจบเลยไม่ต้องทำหลายรอบนะคะ ถ้าเป็นถมดินสูงเราก็จะแนะนำลูกค้าเป็นเสาหน้าห้าหรือว่าเสาหน้าหกหน้าแปดไปนะคะ เพราะว่าเวลาเราเทคือปูเนื้อปูนจะเทเต็ม เต็มหน้าเสาอะค่ะ จะเท่ากับหน้าเสาเลย ประมาณนี้ค่ะ เนื้อปูนกับหน้าเสาแผงอิฐแผงปูนเราก็จะเท่ากันกับหน้าเสาเลยเสาหน้าห้า เหลือหัวเสาโผล่อยู่หกสิบเซนค่ะ ถ้าต้องการทึบก็จะเป็นเมตรหกสิบ หรือว่าลูกค้าท่านใดต้องการความเป็นส่วนตัวขึ้นไปอีก ก็จะเป็นกำแพงสูงสองเมตรค่ะ ราคาก็จะขยับขึ้นตามนิดหน่อยค่ะ ปูนแห้งแล้วเริ่มขาวแล้วค่ะ อันนี้แกะแบบ ตัวนี้แกะแบบเมื่อวาน เทเมื่อวาน แกะแบบเมื่อวาน ปูนยังไม่แห้งดีนะคะ จะด่างๆอยู่ แต่ถ้าปูนแห้งดีจะขาวล้วนเลยค่ะ ไม่ต้องทาสียาก
เต็มแล้วบ่นี่